สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาชม ฝูงควายเผือกของหนุ่มอุทัยฟาร์มครับ เสี่ยริ้วกาลุงครับ
ครับผม
วันนี้ก็จะพาดูแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์ที่ใช้คุ้มฝูงเผือกครับ
ครับ
เราก็จะเป็นการพัฒนาเผือก ให้เป็นเผือกสำลีครับ
ชุดนี้จะเป็นควายเผือกหมดเลย
เป็นควายเผือกหมดเลยครับ ก็จะมีเชื้อสายบิ๊กอุทัยเชื้อสายเงินอุทัย แล้วก็ หลายๆสายรวมกันที่เป็นเผือกครับ
ครับทั้งหมดตอนนี้รวมแล้วประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ50กว่าตัวครับ
ประมาณ50กว่าตัว
ครับผม
ครับ
ก็มีแม่พันธุ์หลักๆหลายๆแม่ครับที
ครับ
่เราคัดเข้ามาพัฒนา แต่ยังไม่ถึงกับขั้นสวยงามครับ แต่ก็ใกล้เคียงสวยงามครับ
คือตอนนี้อยากทำเป็นฝูงควายเผือกก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็อยากพัฒนาฝูงควายเผือกเป็นควายงาม
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ เริ่มรวมๆกันนี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ก็เข้าปีที่5แล้วครับ
ประมาณ5ปี
ประมาณ 5ปีครับ
ก็สะสมมาเรื่อยๆ
ใช่ครับค่อยๆสะสม
ลูกคอกด้วย
ลูกคอกด้วยครับ ลูกเกิดจากคอกด้วยครับ
ครับแล้วก็มีซื้อแม่พันธุ์เข้ามาด้วย
ซื้อมาด้วยครับ
ครับแล้วตอนนี้พ่อพันธุ์ใช้ตัวไหนครับ
พ่อพันธุ์ก็เป็นเจ้าบุญมาครับ
ครับ
เจ้าบุญมาเดิมอยู่กับสสชูวิทย์นะครับ
ครับ
เป็นลูกของแม่ดอน ควายนาคาเฟ่
อืม
พ่อเขาคือพ่อเจ้าภูพญาครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อเป็นลูกแม่ดอนก็คือปิงศักดิ์เป็นพี่ของโก้เมืองเพชร
ครับผมมีศักดิ์เป็นพี่ของเจ้าโก้เมืองเพชรครับ
อ๋อ ครับ
เขาไม่สูงมากครับ แต่เขามีเอกลักษณ์คือผิวพรรณเขาสวยครับ smooth ครับ
ครับ
เป็นควายที่ค่อนข้างมีอายุครับ 6-7 ปีแล้วครับ
อืม
แต่ไม่มีกระครับ ยังไม่มีกระครับ
อ๋อจุดเด่นเขาเลยคือเจ้าบุญมา
ใช่ครับ จุดเด่นแล้วกระดูกเขาใหญ่ครับ
ครับ
เป็นควายที่เลี้ยงโดยธรรมชาติครับ กินฟางเป็นหลักเลยนะครับ
อืมไม่ได้เสริมอะไรเลย
ไม่ได้เสริมครับ ส่วนมากฟางนี่ 80% แล้วครับหญ้าแค่ 20%
ฝูงควายเผือกชุดนี้นี่เราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติช่วงเช้าเย็น
ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติด้วยครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็นครับ เสริมฟางตลอด
กลางวันก็คือเข้ามากินฟางในเล้าตรงนี้
ใช่ครับผม
ครับ นี่ครับ
คือที่เอาเจ้าบุญมา มาพัฒนาสายเผือก คือหนึ่งเขาได้ลำตัวครับ ลำตัวที่ยาวแล้วก็หนาครับ
ครับ
โดยธรรมชาติครับ
อืม
วงคอที่ใหญ่ครับเขาส่งลูกค่อนข้างดีครับ ก็มีหลายตัวแล้วครับ ลูกที่เดินสนามอยู่กับเสี่ยต่อควายไทยตัวหนึ่งครับลูกชายที่เป็นเผือกที่เคยได้
ครับ
รางวัลงานอุทัยแต่จำปีไม่ได้นะครับ ประมาณปี64หรือ63 ประมาณนี้ครับ
ครับ อันนี้คือลูกของเจ้าบุญมาเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังกินฟางอยู่เลย
คือเล็บเขาเล็บแก้วครับกลมหนาครับ เขาสามารถเดินพื้นแข็งได้ครับ
ครับ
โดยที่แบบไม่ต้องตกแต่งพันธุกรรมอะไรเลยครับจริงๆแล้วเป็นหน้าเป็นกระดานเขาที่แบบใหญ่โบราณครับ
ครับ
เขาก็มีเชื้อสายของทองสุกครับในฝั่งของแม่ดอน
ครับ
ครับผมแล้วก็ภูพยาก็มีเชื้อสายของ ลุงกำนันโป๊ตใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
เป็นสายเก่าอุทัย
สายเก่าอุทัยบวกกัน
ครับ
ครับ
โอ้โห
แต่โดยที่เขาโตมาด้วยความที่ไม่ได้ประณีตไม่ได้อะไรครับปล่อยธรรมชาติครับ
ไม่ได้อัดไม่ได้ขุนไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้อัดไม่ได้ขุนครับหญ้าเขียวแทบจะไม่มีให้กินครับ
ครับมีหญ้าก็ได้กิน
ครับผม
ไม่มีหญ้าก็กลับมากินฟาง
ใช่ครับ
ด้วยธรรมชาติด้วย
อ้วนผอมตามฤดูกาลครับผม
ครับ
แต่
หน้าแล้งก็จะซุบๆหน่อย
ใช่ครับ
หน้าฝนก็จะอ้วนกลับมาเหมือนเดิม นี่คือพ่อพันธุ์นะครับพันธุกรรมชั้นเลิศเลย
ตัวนี้ผู้หางดีครับเป็นเผือกที่ผู้หางดีท้ายกว้างนะครับแล้วก็
ครับ
ไข่สวยครับ
ครับ
ไข่แบบ ไข่สวยไข่ชิดสนิทครับไข่ลงสวยครับ
นี่คือพ่อพันธุ์ในฝูงส่วนแม่พันธุ์ก็จะเป็น เกรดชุดนี้นะ ก็ถือว่ากำลังพัฒนาขึ้นมาแข้งขายาวนะครับอย่างตัวนี้นี่
ครับผม
โครงสร้างดีเลย ก็อาจจะติดผอมไปนิดนึง
โครงสร้างดีแต่เขา ขาดน้ำเลี้ยงเฉยๆครับ
ครับเพราะว่าด้วย
ช่วงนี้ฤดูแล้งครับก็มีแต่ฟางกินอย่างเดียวหญ้าไม่ค่อยมีหญ้าสั้น
ครับ
ครับ
ก็ได้
แต่ถ้าเกิดไปอยู่แบบอยู่น้อยนะเจ
ปานีตเนาะ
อคนที่ปานีตนะกินอาหารกินหญ้าสดเขาก็จะแบบ เติมเนื้อ เติมความสวยขึ้นมา
ครับ
แต่เรื่องโครงสร้างเขาดีนะครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ถือว่ามีลูกทุกปีนะครับมีลูกเกิดทุกปีนะครับมีตัวเล็กนะครับเกิดใหม่ นะครับ แล้วแนวทางที่จะ พัฒนาฝูงควายเผือกในฝูงของเรานี่แนวทางเป็นไงบ้างครับ
ทางฟาร์มหนุ่มอุทัยก็จะ พยายามเพิ่มจำนวนแม่พันธุ์ให้เกิดจากในฝูงนะครับให้เยอะประมาณ50แม่ถึง100ตัวครับ
ก็นี่คือเป้าหมาย
ใช่ครับนี่คือเป้าหมายหลักๆครับแต่ยืนพื้นก่อนเลย50แม่ครับ
แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ
แต่เป้าหมายคือ100ตัวครับ
นี่ครับสาวๆนะครับส่วนมากก็จะเก็บตัวเมียเนาะในลูกในแต่ละปี
เก็บตัวเมียครับ
ส่วนไปตัวผู้ก็จะแบ่งขายไปด้วย
ใช่ครับแบ่งขายไปเป็นพ่อพันธุ์ไปเป็นพ่อคุมฝูง
ครับป้องกันเลือดชิดในฝูงด้วย
ครับ ครับผมแต่บางท่านก็มีเวลาเลี้ยงน้อยตัวก็เอาไปเดินสนามอะไรอย่างนี้ก็มีหลายนะครับ
ครับ
ลูกหลานเจ้าบุญมาไปเดินสนามหลายตัวอยู่ครับ
นี่ครับแววดีๆหลายตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเมียก็จะเก็บเป็นแม่พันธุ์ชั้นต่อไป ในอนาคตก็จะหมุนเวียนพ่อพันธุ์ควายเผือกเข้ามา
ใช่ครับ
ปรับปรุงพันธุ์เรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้จะไขว้เรื่องสายเลือดก่อนครับเดี๋ยวเรื่องความสวยความใหญ่ก็เดี๋ยวจะไขว้กันทีหลัง อีกทีหนึ่งครับ ก็เราเน้นระยะยาวครับ
เนี่ยครับโอ้โหถ้าเป็นฝูงสัก50แม่แล้วมีลูกแม่ละตัวนี่ก็รวมก็เกือบ100ตัว
ใช่ครับผม
ถ้าโชคดีลูกเขาออกมาเป็นเผือกหมดนี้น่าจะสวยงามมาก
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับนี่ก็จะบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
กลับขึ้นมาบนในคอกนะครับคอกนอน
กลับมาพักผ่อนมากินฟาง
มีฟางให้กิน ครับเด็กๆก็จะมานอนนะครับ แล้วปล่อยอีกทีนึงช่วงไหนครับกี่โมงครับ
ช่วง4 โมงเย็นครับช่วงนี้ร้อนครับจะไปช่วง4 โมงเย็น
อากาศเย็นๆนะ
ใช่ครับ
เผือกชุดนี้นี่เรียกว่าสะอาดมากนะครับกะน้อยเนาะกะไม่ค่อยมี
ใช่ครับกะน้อยครับ
อนาคตนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งฝูงนะครับควายเผือก ของเมืองไทยเลยนะครับที่อยากจะรวมสายควายเผือกไว้เยอะๆนะครับให้พี่น้องได้เข้ามาชมกัน ได้เข้ามาแบ่งปันพันธุกรรมในอนาคตที่จำนวนแม่พันธุ์เราถือว่าเพียงพอ
ใช่ครับผม
ที่จะแบ่งปันให้พี่น้องแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้ให้คนชอบ ควายเผือกได้เข้ามาชมได้เข้ามาพูดคุยกัน เป็นอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งฟาร์มนะครับหนึ่งช่องทางที่จะรวมกลุ่มคนรักควายเผือกนะครับเข้ามาไว้ที่นี่นะครับผม ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมพิกัดอยู่ที่ไหนนะครับแซมครับ
พิกัดอยู่ที่ หนองอาสาครับ อำเภอ เมืองการุงครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับโทร สอบถามเส้นทางหรือว่านัดหมายตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับผม
ทีมงานหนุ่มอุทัยฟาร์มนะครับขอฝากติดตามผลงานฝูงควายเผือกฝูงนี้ด้วยครับผม จะพยายามผสมควายเผือกให้ดีที่สุดครับแล้วก็ให้ออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุดครับ ไม่ว่าเรื่อง ความสวยความงามเรื่องสายพันธุ์นะครับจะให้ลงตัวและชัดเจนนะครับผม ขอให้พี่น้องชาวเกษตรกรคนรักควายเหมือนกันนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานหนุ่มอุทัยฟาร์มด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ในหอยร้อยล้านในหอยร้อยล้าน ในหอยร้อยล้านในหอยร้อยล้าน ในหอยร้อยล้านในหอยร้อยล้าน
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ยาควายตราพระราม บำรุงกำลังควาย เฮ็ดให้ควายสุขภาพแข็งแรง เจริญอาหาร ยาประสานน้ำนมตราพระราม บำรุงวัวควายคลอดลูกใหม่ แม่พันธุ์วัวควายน้ำนมบ่ดี ยาควายตราพระรามช่วยได้ สนใจสั่งซื้อ 0858393333